โอ้ อร่อย
พามาทำเมนูง่ายๆเป็นของข้าวเที่ยงให้แฟนกันนะคะ มีหมูกับไข่เหลืออยู่ในตู้เต็มเลยค่ะเริ่มทำการหมักหมูก่อนเลยนะคะ ส่วนที่กิ่งใช้จะเป็นส่วนของสันคอนะ เพราะว่าแฟนกิ่งเขาชอบกินขาหมักด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็รสดีนะคะ
ด้วย
แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยค่ะหมักทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วเราก็มาเตรียมทอดไข่ดาวนะคะ
แล้วนะ
เพิ่มโปรตีนไปให้เขาสัก 2 ฟองจะบอกว่าวันนี้ได้ฤกษ์เปลี่ยนกระทะใหม่แล้วนะคะ ก็ยังใช้เป็นของแกมเม่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ารุ่นที่ใช้ในคลิปจะเป็นรุ่น 24 นิ้วนะหมักหมูของเราได้ที่แล้วนะคะ
นะ
ก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันเพื่อที่จะทอดหมูกันค่ะเมนูนี้จะเปลี่ยนเป็นสันนอกหรือว่าหมูสามชั้นก็ได้นะคะพอทำไปทำมากิ่งรู้สึกว่ามันก็คล้ายๆหมูหวานอยู่ทอดหมูของเราไปเรื่อยๆจนออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ
ค่ะ ทอด
กิ่งก็จะตักน้ำมันออกค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ตะหลิวให้มีช่องว่างตรงกลางนะคะ
หมู
แล้วกิ่งก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวซีอิ๊วดำหวานแล้วก็แม็กกี้ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก็จะได้หมูเคลือบซีอิ๊วแบบนี้จริงเมนูนี้กิ่งเห็นเขาเรียกหลายชื่อมากเลยนะคะ
เลย
บางที่ก็เรียกว่าหมูคั่วซีอิ๊วบางที่ก็เรียกว่าหมูแม็กกี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับของข้าวแฟนวันนี้เดี๋ยวไปให้แฟนชิมดีกว่า
ฉ่ำมากเลยเนี่ยอ้วน
หมูคั่วซีอิ๊ว
โอ้ อร่อย อ้วน อร่อย ชอบไหม เอา <laughs> อืม อร่อยอ้วนเลย ขอบคุณนะ